ต่อหลุมยักษ์ครับ สองรังครับ เดี๋ยวเอามารวมกันนะครับ รังนี้นางพญาตายครับไม่มีนางพญาครับ มารวมกันเป็นรังเดียวนะครับ นี่ครับน่าจะโตไวครับ นี่ตัวนางพญาครับ ครับต้องรีบลงนะครับ หลายชั่วโมงแล้วครับ โอ้โห
ได้หันเลย
โคตรชันครับ สูงมากๆครับ
ดีแท็กมีสัญญาณของตี
อันตรายครับ80 องศาครับ ครับสุดยอดเลยครับ หาต่อหลุมยักษ์ครับไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ บรรยากาศดีครับ สุดยอดครับสวยครับ จะถึงรังแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูครับ ครับก็มาจับต่อหลุมยักษ์ไปเลี้ยงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงรังแล้วครับ อยู่พื้นที่ชันเลยครับ
นี่มาก
ตัวแม่ยังไม่เยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ต้อง เสี่ยงดูครับเดี๋ยวต้องดูนางพญาครับว่ายังอยู่ไหมนะครับ ที่จริงน่าจะมีสัก100 กว่าตัวถึง200 ตัวแล้วครับตอนนี้ยังไม่เยอะเลยครับ
มันคุยมาเยอะแล้วมันตายนะนี่นะ
เดี๋ยวต้องขุดดูก่อนครับ เพราะว่าตัวแม่ต่องานไม่เยอะเลยครับ
มันเจ้าอยู่แล้วทีนี้ น้อยอยู่
ครับก็ขุดเจอรังแล้วนะครับ นี่ครับ น่าจะประมาณกิโลกว่าครับยังไม่โตนะครับ กำลังเลี้ยงดีนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอเปิด ดูรังกันครับเดี๋ยวเก็บแม่ให้หมดก่อนนะครับ ทำซอยๆเล่มได้นะ นี่นะ โอ้ยเอามีดแตงบน โอ้รุดง่ายขนาดนี้ นี่บ่ เดี๋ยวเอาตัวเก่งๆเอากัน ตัวนั่นตัวเก่งแล้วเนี่ยต้องมีกะ บ่มีนางพญา นี่
ตายเห็นแล้วก็
ตายแล้วก็เอาไงกัน ยับแม่ไหมอย่างอันเลยนี่ ก็ใครอยู่แล้ววะ
โอ้น้ำพยายามดีมันซาตัวปูแล้วน่ะ
ฮะ
ตัวปูมีหนึ่งตัวน่ะ เนี่ยนั่นตัวปูน่ะ
แล้ว
มันซาตัวปูละ
ตัวใดมาใครอัน นางพญาปลอมเอ้ใคร
เนี่ย
ตัวผู้ได้เหรอ
มันมีตัวปูละ
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวปูน่ะ
แล้วก็เสียใครอยู่เนี่ย
น้องพญาปอมีว่าไม่ใครอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวผู้
เนี่ยตัวผู้อ่ะ อันนี้ก็ใจใส่
ยังไงอัน
มี จะไปคูดทางปูนมาใครไอ้มาเปาะทางนั่นเนี่ยงะ <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่มีนางพญาครับนางพญาตายครับ นางพญาไม่ดีครับเดี๋ยวก็
โอ้
หาอีกรังมาเอาไข่ไปรวมกันครับ
ป้ามาเลยอ่ะ
เรียบร้อยครับ
แม่นี่ใจผมได้อ่ะมัน
<laughs> เศร้าโศกครับ
พ่ออย่าเด้อ
เนาะ
แม่น่ะ